พ่อจะสีแดงนะจำไว้ โอ้ย พ่อได้จากใครอ่ะ
เอา
พ่ออันนี้ด้วย
แม่ตู้
นี่
ป้อนไปไหนแล้วลูก
ต่อยเร็วต่อยดูนะ
ป้อนอะไรนะ
หกว้ายตายมาต่อมานี่เลย ต่อมานี่เลย
แกพ่อไม่ยอมฟัง
แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้
หกเหรอคะ
ค่ะนิดเดียวนิดเดียวตรงเสื้อไม่เป็นไรพ่อเล่น
เอาละ
เอาป้อนต่อยใหญ่
ไปเถอะ
โอ้ยพ่อตายแล้วพ่อตาย
เลยอ่ะ
ป้อน
แล้ว
เอา
ป้อนป้อนรีบทำแต้มเร็วป้อน
ป้อนรีบๆเลยนะ
ต่อยเลย
ป้อนเร็วป้อนเร็ว ป้อนเร็วช่วงนี้แล้ว
เดี๋ยวช่วย เอาต่อให้ไงพ่อมาเต่าต่อให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใครอ่ะ
ใครน็อก
ใครน้องไม่รู้
เดี๋ยวพ่อเลินสีอะไรลุงเลิน
ใครสีอะไร
น่าจะของป้อนสีแดง
ป้อนน่ะน็อกพ่อเลินลุงเลินน็อกลุงเลินสลบป้อนต่อยลุงเลินสลบ
ใช่ไหม
เมื่อกี้ต่อให้ไงครับ
อ๋อลุยลุย
อ่านี่ป้อนสีแดง
เต่าไม่ขึ้นไปบนที่นอนแล้วนะเต่ากินแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย ตรงใต้พ่อเลย
เฮ้ย
นั่นป้อนมีการซิกแซกนั่นแหละท่าเยอะ
โอ้โหแม่ป้อนดูลีลา
นั่นท่าเยอะเห็นไหม
ป้อนเยอะไปเปล่าลูก
อันนั้นแหละกำลังดี
เร็ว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 
โอ้
พ่อได้สี่ต่อจากเราก็
โอ้
ป้อนกระโดดด้วยนะ เอ๊
งงสีน้ำเงินพ่อเลินโดนน้องเหรอพ่อเลิน
โอ้ย
ใช่ไหมคะ
สีอะไรคะ ไม่เป็นไรลุยต่อโดนน้องไปสองยกแล้ว
ตอนนี้ไม่มีใครรู้ใครเป็นใคร
ไม่มีใครรู้ใครเป็นใคร
ใช่ไม่เป็นไร
โดมเหรอ
อ๋ออันนี้เป็นของเฟลินพ่อเลินสีน้ำเงิน
โดมไปไหนอะ
ใช่เพราะว่าผมทำต่อจากพ่ออยู่
โดมไหน
ลาวทู
บอลเอาไปไว้ไหนอะ
ขาต่อขาที่สอง
ปันป้อนเร็วลุย โอ้ป้อนเนี่ยท่าเยอะเลยชนะเลยรู้ป่ะ มีซิกแซกต่อยข้างซ้ายต่อยข้างขวา
บอลไปไหนอะ
เลยชนะลุงเลินเลย ลุงเลินเร็วอีกนิดนึงป้อนพับแล้วขาพับล้มแล้ว
ก็แบบโอ้
<laughs> ลุงเลินรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะ
รู้เลย
มันนอนกินนมก่อนเลย
ขาพับแล้วลุงเลินลงแล้วครับ
อ้าว
อันนี้ใครลงลุงสีน้ำเงินลงอีกแล้ว
แม่กุ้งเตรียมยาดมไว้ด้วยแม่กุ้ง
อุ้ยป้อน ใช่ป้อนจริงๆวะเนี่ย
ไม่ใช่
ใครลุงเลินเหรอคะ
ลุงเลิน ไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้ใครเป็นใครแหละ
ใครเป็นใครจะรู้ได้ไงคะ
ครับตอนนี้ replay
ต้องคนหนึ่งต้องยอมนิ่งๆแล้วให้คนขยับ
นี่ เขาจะมี replay ให้ดูนะว่าลงตรงไหน
เพราะตอนนี้งงมากเลย
โอเค ลุงเลินสองหมัดตีซ้อนกันน่ะมัวสักหมัดเดียวลุงเลินออกหมัดเดียวจะไม่ทันน้องป้อน
แม่ตุ้มอย่าลุ้น
นี่จะเป็นลมก่อนเดี๋ยวชงยาหอมแล้ว
ป้อน
ป้อนนอนต่อยแล้วเว้ย
ป้อน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้ว
ป้อนเอาหมัดขึ้นหน่อย
ป้อนไปแล้ว
นอนไม่เป็นไรเอาหมัดขึ้นหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเข้าไป
ป้อน มันมีล้มหลบด้วยเหรอ
เอ้ยลงแล้วโอ้ยขนาดลุงเลินป้อนสีแดงป้อนยังชนะลุงเลินเลยอ่ะคิดดู
ก็ดูท่าป้อนก็รู้
ยืน
แค่ท่านี้ก็ได้ไปแล้ว7 คะแนน
อ้าวฝ้าย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เออ
โอ้โห แสดงว่าอยู่บ้านนี่ฝึกมาดีแน่เลย
เออ
แต่ว่าถ้าเจอเฟรีล่ะคะ
เออ เวลินจะแรงดี
นี่เฟรีเขาไปชาร์จพลังมาแล้ว
โอ้มาแล้วเหรอคะออกไปกี่กิโลคะลูก
ห้า
ถ้าไม่พอละมั้งเขาเต่า7 กิโลที่บ้านอ่ะ
ไม่มาดูน้องป้อนจะ
ป้าสู้ๆป้าสู้ตายป้าใส่ใจป้าใส่ใจ
โอ้มันมากเมื่อกี้เขาลงไปนอนชักเลย นอนชกเลยโอ้สุดยอด
ป้าสู้ๆป้า ป้าสู้ๆป้า
แม่ดูน้องป้อน
ลุงเรินต่อให้มากเลยเด้งหน้า
สู้ตายป้าใส่ใจป้า
แม่ดูน้องป้อนแม่ดูท่าน้องป้อนเถอะ
ไม่มันเลยเนอะ
เก่งเก่ง
หาว่า เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก นี่เป็นไงล่ะนี่ท่าสแควตไห
เออ
รู้สึกอแดปเหลือเกิน
แต่ดูว่าคนพ่อมาตอบพลังน้อย
ลุงเลิน ลุงเลินพลังจะลงแล้วนะ สู้ป้อนไม่ได้แล้วลุงเลิน
ตกลงว่าลุงเรินเป็นสีน้ำเงินใช่ป่ะ
โอตีปั้นเสร็จยัง
ฮะ
โอตีปั้นเสร็จยัง
โอ้โห โอ้ติดป้อนจัง
อ้าว
ลืมแสดงว่าชกจนยังจำได้อยู่อ้าวลุงเลินลงอีกแล้วสีน้ำเงิน
ตายแล้ววะ
อ้าว ถอยเลย